ฟรีให้กับคนที่ register ผ่านตัวเรานะครับ จะโชว์ตรงนี้ได้มาจากตรงไหนนะครับ มาจากตรงนี้ แล้วก็มาจากตรงนี้โฆษณาในชุมชนของคุณ แตะเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกรูปที่จะให้มันโฆษณา 1 ต่อ 1 สัดส่วนนะครับ 1 ต่อ 1 แล้วก็ใส่ URL ที่อยากให้ผู้ใช้บริการแตะที่รูปแล้ววิ่งไปไหน ไปอะไรก็ลิงก์
ไปเว็บไปอะไร
ของเรานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใส่อีเมล ใส่เบอร์โทร แล้วก็เลือกแพ็กเกจ อันนี้เป็นการประเมินเฉยๆนะครับ แล้วก็เลือกโหมดธุรกิจ แล้วก็กดฉันยอมรับกด create เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือจบเท่ากับว่าเราเปิดระบบโฆษณาให้กับชุมชนของเราแล้ว และเราสามารถเข้ามาแก้ได้ตลอดเวลาไม่มีค่าใช้จ่าย โดยการเปลี่ยนรูปตรงนี้แล้วกด create นะครับ เท่ากับว่าใครก็ตามที่ register ผ่าน QR code ของเราตรงนี้ครับ มันจะเป็นพื้นที่โฆษณาฟรี นี่คือ direct ตรงเลย
อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปของเรา
ใช่จะเป็นรูปของเรานะครับ อันนี้คือคีย์แพงนะครับ ส่วนจะโฆษณาบน mart ตรงนี้มันจะถูกแบ่งเป็นหมวดอย่างเงี้ยครับนะถ้ามีจังหวัดอะไรมันก็จะเพิ่มจังหวัดไปเรื่อยๆนะครับนะอินเทอร์เน็ตไม่วิ่งเลยวะเนี่ยโทษนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ เท่ากับจะโฆษณาตรงนี้ครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ เงื่อนไขคือคุณอยากจะรับเขาเรียกมีการรับคูปองไหมหรือมีการแจกของรางวัลให้กับลูกค้าไหมถ้าลูกค้าจะใช้บริการ ถ้าคุณยืนยันว่าคุณเปิดร้านแล้วนะ แล้วคุณอยากจะโฆษณากับมันจริงๆนะครับ เราก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ สมมติร้านเนี้ยผูกไปที่ Google มันก็จะวิ่งไปที่ Google เท่ากับว่าร้านคุณมีตัวตนละบนแอปพลิเคชันเรานะครับ ก็เท่านี้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะวิ่งไปนะครับนี่หรืออย่างบางร้านเนี่ยแต่ปุ๊บมันก็จะวิ่งเปลี่ยนไป ก็อยู่ที่เขาอยากจะให้ลิงก์ไปที่ Google Map ซึ่งตรงนี้ใน solution ตรงนี้นะครับ เราจะให้โฆษณาก็คือจะต้องมีร้านค้า เพราะมันเป็นโฆษณาเหมือน H Mart มันเป็นร้านค้าที่ต้องมีตัวตน
เป็นเว็บไซต์ได้ไหม
เป็นเว็บไซต์ได้ไหมไม่ได้ตรงนี้เพราะเราอยากให้ผู้ใช้บริการแตะแล้ววิ่งไปหา เพราะมันเป็น solution ของออฟไลน์ก่อนนะครับมันเป็น solution ออฟไลน์นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเป็นเว็บไซต์ได้ไหมคุณขายสินค้าหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวดู solution เป็น case by case แต่จริงๆ ถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยจริงๆ คุณควรจะอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้คือ direct ตรงเลย แต่ปุ๊บมันวิ่งไปที่เว็บไซต์ที่คุณผูกไว้ เพราะนี่คือ direct sale คือคุณต้องการกลุ่มลูกค้าชุดเดิม รักษาฐานลูกค้าชุดเดิมของตัวคุณเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ จนกว่าในอนาคต step ต่อไปคือเราปรับระบบตรงนี้เป็น Marketplace เต็มรูปแบบ นั่นหมายความว่า ไปได้ทั้งโลก มันก็จะเป็น
เมื่อไหร่อะฮะ
เมื่อพวกเราสร้างกลุ่มผู้บริโภคถึงตามเป้าหมายของระบบที่กำหนดไว้นะพอมันจะมีเงื่อนไขของการใช้จ่ายเงื่อนของอะไรครับเพื่อให้สัมพันธ์ให้เราได้